ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นัดฟังคำพิพากษาตัดสินคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นักแสดงสาวชื่อดังที่ตกเรือเสียชีวิตเมื่อปี 2565 โดยวันนี้มีจำเลย 4 คนเดินทางมาศาลประกอบด้วยกระติก อิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติก แซนวิศาพัชมโนมัยรัตน์ จ๊อบนิทัศน์ กีรติสุทธิสาธรและภีม เอ็มธรรมธีรศรี ในความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย โดยโรเบิร์ตไพบูลย์และนายปอตนุพัฒน์ให้การรับสารภาพไปก่อนหน้านี้ในข้อหาประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต โดยศาลมีคำพิพากษาจำคุกปอตนุพัฒน์ 5 ปี 8 เดือน ปรับเป็นจำนวนเงิน 128,000 บาท แต่จำเลยมีเจตนาจ่ายค่าชดเชยเยียวยาบรรเทาโทษแก่ผู้เสียหาย หรือโจทก์ร่วมจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งและมีเหตุอันควรปราณีพิพากษาให้จำคุกเหลือ 2 ปี 9 เดือน ปรับเป็นเงิน 64,000 บาท และให้รอการลงโทษเป็นระยะเวลา 3 ปี และรายงานตัวบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมสาธารณะ ส่วนโรเบิร์ตมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกเป็นเวลา 4 ปี 4 เดือน และให้ปรับ 18,000 บาทถ้วน แต่มีเจตนาเยียวยาชดเชยค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหาย จนเป็นที่พอใจ ลดโทษให้เป็นจำคุกเป็นเวลา 2 ปี 2 เดือน ปรับ 54,000 บาท และให้รอการลงโทษเป็นระยะเวลา 3 ปี และให้บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะ โดยวันนี้ศาลเริ่มอ่านคำพิพากษาในเวลา 9:30 น.เพื่อให้ได้ข้อยุติว่าเป็นอุบัติเหตุ หรือประมาทที่ทำให้แตงโมเสียชีวิต ถ้ายกฟ้องต้องอุทธรณ์ภายใน 1 เดือน ถ้าโจทก์ชนะคดีก็เป็นหน้าที่ของจำเลยที่จะต้องไปอุทธรณ์ซึ่งศาลมีคำพิพากษายกฟ้องแซนกระติก ภีมส่วนจ๊อบข้อหาแจ้งความเท็จปรับ 16,000 บาทจำคุก 4 เดือน และข้อหาทิ้งปฏิกูลลงในแม่น้ำจำคุก 2 เดือนปรับ 8,000 บาท โดยรอลงอาญา ล่าสุดแซนวิศาพัชให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าตนรู้สึกดีใจกระบวนยุติธรรมก็ยุติธรรมสมชื่อถ้าแม่แตงโมท่านยื่นอุทธรณ์ก็ทำหน้าที่ของตนไปคือสู้ต่อวันนี้บอกแม่แตงโมว่าคิดถึงและก็กอดกันวันนี้ได้คุยกันแต่จำไม่ได้ว่าคุยอะไรกันมัวแต่ตื่นเต้นตอนนี้ตนก็รอติดตามคอนเทนต์บ้านพระอาทิตย์ต่อว่าจะไปทางไหนวันนี้ที่ศาลยกฟ้องก็ชี้แจงเหตุผลว่า อะไรคือสาเหตุที่ยกฟ้องละเอียดจะมาบอกว่าศาลยกฟ้องเป็นคดีประมาทไม่ใช่คดีฆาตกรรม คุณลุงอัจฉริยะอย่าเข้าใจผิดมาศึกษาข้อมูลดีๆก่อนก่อนจะพูดให้ประชาชนหลงเชื่อในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง 3 ปีที่น่าจะพูดพอแล้วนะบอกตรงๆว่ารำคาญมีคนกล่าวหาว่าพูดเท็จไม่มีใครชอบหรอกมีทักษะด้านสื่อสารมวลชนก็พูดเก่งแต่ทำให้ได้บ้างก็ดี พร้อมระบุว่าไม่คิดจะฟ้องกลับมาศาลก็เหนื่อย แต่ทางทนายบอกว่าต้องดูก่อน ผู้สื่อข่าวถามว่าทางอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์บอกว่าจะเดินหน้าต่อไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ทางแซนตอบกลับมาว่าเดินต่อไปไหน ก็ที่ผ่านมาก็เดินแล้วได้อะไรไหม พูดเก่งทำให้เก่งได้ อย่างพูดก็ดี ที่ผ่านมาทำอะไรไม่ได้
คือโอเคผลออกมาแล้ว ตอนนี้ยังไงคะรู้สึกความรู้สึกนี้เลย
รู้สึกก็ ดีใจค่ะ เพราะว่า กระบวนการยุติธรรมก็ยุติธรรมแบบ สมชื่อค่ะ ใช่
ยิ้มได้เต็มที่
ดิฉันก็ยิ้มเต็มที่มาตลอดอยู่แล้วนะคะ
กังวลไหมคะที่ทางแม่แตงโมอาจจะยื่นอุทธรณ์นะคะ
ค่ะ ไม่ค่ะก็เราก็ทำหน้าที่ของเราไปถ้าเกิดท่านยื่นเราก็สู้ อ๋อก็มีบอกว่าคิดถึงแล้วก็กอดกันค่ะ
คุณแม่ได้พูดอะไรด้วยไหม
พูดค่ะคุณแม่เดินมาพูดจะจำไม่ได้คุณแม่พูดอะไรนะพี่ตุ๋ย
จำไม่ได้เหมือนกัน
เออจำไม่
มัวแต่ตื่นเต้นผลคำพิพาก่ษา
ใช
คุยกันยาวไหมคะหรือว่าแบบทักทาย
อืมไม่ยาวค่ะ
มีอะไรตอนนี้ที่แบบอยากบอกกับใครก็ได้หรือว่าอยากจะพูดอะไรบ้างคะเชิญค่ะ
อ๋อมีค่ะ ก็ ตอนนี้ก็รอชม รอติดตามคอนเทนต์ของบ้านพระอาทิตย์อยู่นะคะว่าเขาจะไปในทิศทางไหนต่อเพราะว่าวันนี้ที่ศาลยกฟ้องอะค่ะ ศาลท่านก็ชี้แจงถึงเหตุผล ว่าอะไรคือสาเหตุทำไมถึงยกฟ้อง ละเอียดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่า ศาลยกฟ้องเพราะว่าเป็นคดีประมาทไม่ใช่คดีฆาตกรรม คุณลุงอัดอย่าเข้าใจผิดนะคะมาศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนที่จะพูดทำให้ประชาชนหลงเชื่อไปในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ใช่ค่ะ3 ปีที่ผ่านมาน่าจะพูดพอแล้วนะคุณลุง ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้หรือเมื่อวานนี้ทางคุณปานเทพเองก็บอกว่าต่อให้วันนี้ผลออกมาเป็นยังไงแต่ว่าทางนั้นเขายังเดินหน้ากันต่อนะคะ
เดินต่อไปไหนอะคะก็ที่ผ่านมาก็เห็นเดินเราได้อะไรไหมอะคะพูดเก่งทำให้เก่งให้ได้อย่างพูดก็ดีค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรพวกเราไม่ได้เลยนี่คะนะคะ ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับคนไทยทั้งประเทศบ้างไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะบอกมา3 ปีแล้วค่ะ
ถามทางทนายหน่อยค่ะว่าวันนี้โดย
วันนี้เหมือนเป็นการปลดล็อกในใจเราด้วยไหมคะ
ปลดล็อกในใจ
เหมือนแบบที่ผ่านมาเราก็รอคอยคำตัดสินของศาลมา
ก็นิดนึงค่ะไม่ใช่ point หลัก ค่ะที่ point หลักๆเลยก็คือรอติดตามคอนเทนต์ว่าเขาจะไปทางไหนต่อบ้านพระอาทิตย์อะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือมีปัญหากับซันมาประมาณ
อืม
4-5 เดือนแล้วเนอะพี่ตุ๋ย บอกตรงๆว่ารำคาญค่ะ
อืม
ใช่จะบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยมันก็โกหกอะเนาะคือมีคนออกมากล่าวหาเราพูดเท็จเกี่ยวกับเรา ไม่มีใครชอบหรอกค่ะ ใช่แต่ก็ อย่างว่าแหละเขาเป็นสื่อมวลชนมีทักษะด้านการพูดไม่แปลกแต่ทำให้ได้บ้างก็ดีอะค่ะ
หมายถึงว่าจะฟ้องกลับหรือว่าทำอะไรกับทนายเพิ่มไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ มาศาลจบได้ก็เนาะพี่ตุ๋ยเนาะเหนื่อย
ต้องดูก่อนครับว่าจบไหมยุติไหมความเสียหายเกิดขึ้นต่อเนื่องไหมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิทธิ์มันมีอยู่
เห็นทางคุณแม่บอกว่าจะขออุทธรณ์
ครับ
แล้วแต่เลยค่ะ ถ้าคุณแม่เห็นสมควรก็แล้วแต่ท่านค่ะ
พอจะจำได้หรือยังคะว่าตอนนี้คุณแม่สื่อสารอะไรมาบ้างเมื่อกี้เผื่อนึกออก
จำไม่ได้เลยก็แค่กอดกันแล้วบอกคิดถึงแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้มีอะไร
ใครบอกคิดถึงคุณแม่
ท่านบอกค่ะ
แต่คอนเทนต์ของบ้านพระอาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วง 4-5 เดือนนี้ยังไม่มี plan ที่จะฟ้องกลับใช่ไหมคะ
อืม ไม่อยากจะยุ่งอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ ทำอะไรพวกเราไม่ได้อะเนาะเขาอยากจะพูดอะไรให้เขาพูดเลยพูดเก่งอะไรเก่งก็พูดต่อไปค่ะ อย่าทำอะไรเลยค่ะไม่เกิดประโยชน์
แต่ถ้าเขาไม่หยุดนะคะ
ก็พูดต่อไปค่ะเรื่องของเขา
ก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่หยุดความเสียหายเกิดก็เดี๋ยวมาพิจารณาดูนะครับ
ส่วนทนาย ในรายละเอียดส่วนหนึ่งของ ตุลาการเนี่ยระบุว่า มันไม่มีพยานหลักฐานที่เห็นเหตุการณ์บนเรือเลยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกคลายใจหรือว่าคลายกังวลในการต่อสู้ชั้นอุทธรณ์ไหม
ต้องใช้คำนี้ครับที่ศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยก็คือว่าไม่มีประจักษ์พยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับแต่ท่านวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมที่น่าเชื่อถือนะครับน่าจะเป็นกรณีนั้นครับ
แสดงว่าในการชั้นอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่ได้หนักใจ
ก็ไม่ได้หนักใจเพราะว่าเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าในส่วนของหลักฐานที่ว่าจะมีใหม่หรือไม่อย่างไรเนี่ย น่าจะ
เชื่อว่าไม่น่ามีใหม่ครับเพราะว่าท่านวินิจฉัยไว้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับคำพิพากษาละเอียดมากท่านใช้เวลาอ่านเนี่ย2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ละเอียดมากพูดง่ายๆว่าปิดทุกประเด็นที่เป็นข้อสงสัยต้องบอกแบบนี้เลยครับ
ที่ ในการที่ชี้ให้เห็นเลยว่าคุณไม่มีประจักษ์พยานในเหตุการณ์บนเรือ
มาจะพูดว่าคำนั้นว่าไม่มีคืออย่างนี้ฮะประจักษ์พยานคือคนทั้งไม่มีประจักษ์พยานบุคคลอื่นแต่เป็นคนบนเรือทั้ง6คนฉะนั้นท่านก็จะวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมอื่นที่น่าเชื่อถือนะครับฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจากกองพิสูจน์หลักฐานจากที่ตำรวจเขาเก็บทั้งหมดเนี่ยใช่ทั้งหมดเลยครับที่ท่านหยิบมาวินิจฉัย
แสดงว่าแนวทางการต่อสู้ในเรื่องของการที่เราไม่ได้ขับเรือแต่พี่เป็นเพียงผู้โดยสารนะไม่ได้เป็นเหตุประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ถูกต้องครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วท่านวินิจฉัยละเอียดมากๆเลยครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งค่ะ
นะครับทั้งเรื่องของเหตุการณ์ในการพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน LINE GPS รูปถ่ายการลบภาพอะไรต่างๆเนี่ยละเอียดมากครับละเอียดมาก ผมเชื่อว่าปิดในทุกประเด็นที่มีคนตั้งคำถาม ครับ
ค่ะโดยเฉพาะลุงอัจฉริยะนะคะที่ล่าสุดออกมาบอกว่าศาลยกฟ้องอยู่แล้วเพราะว่า น่าจะเป็น
เพราะว่าเราเท็จ
ใช่เพราะว่าเหมือนกับสำนวนเนี้ยมันเท็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงมาศาลก่อนเนาะที่บอกจะเอาอะไรมาเปิดที่ศาลเนี่ยไม่เคยเจอเลยลุงลองมาแล้วทีเนี้ยลุงก็มาดูรายละเอียดว่า สาเหตุเหตุผลที่ศาลยกฟ้องอะเพราะอะไรอย่าเพิ่งนำเสนอทำให้ประชาชนหลงเชื่อไปในทางที่ผิดค่ะ นะคะเอาแก๊งกวนมาด้วยก็ได้ค่ะคุณหมออะค่ะ นายเอกราชอะค่ะด้วยก็ดีค่ะนะคะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่า GPS ที่ไปร่ำเรียนมาเนี่ยสำนักไหนกันแน่สรุปนะคะ
แต่เดี๋ยวถ้าคำพิพากษาออกมาอย่างละเอียดเนี่ยนะครับ ถ้าเปิดออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคำถามที่สังคมตั้งข้อสงสัย หรือแม้กระทั่ง มีการตั้งข้อสงสัยจากอินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ คนนะครับ
โดยเฉพาะสื่อมวลชนด้วยค่ะ คนนี้เลยค่ะ
จะตอบ ข้อสงสัยได้ทั้งหมดนะครับ ท่านวินิจฉัยละเอียดจริง ๆ
ค่ะ
ครับ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ